แพทองธารก่อนนะครับเมื่อวานนี้คุณสมชัยศรีสุทธิยากร ก็ออกมาพูดถึงการจัดงานของพรรคเพื่อไทยแล้วก็การพูดการจาของแพทองธารชินวัตรในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพจที่ชื่อว่าปั่นไปไหน อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรบอกว่าอย่างนี้ครับ ยกเครื่องพรรคเพื่อไทย ขอชมแพทองธารแต่ขอตำหนิทีมงาน การจัดอีเวนต์ยกเครื่องพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการพยายามให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทย กำลังพยายามกอบกู้ พรรคขาลงของตัวเอง พยายามห้ามเลือดไม่ให้ไหลออกและสร้างความหวังให้กับเลือดใหม่ที่จะไหลเข้ามา แต่สิ่งที่เป็นข้อสังเกตจากการจัดงานดังกล่าว คือคุณแพทองธารเนี่ยทำได้ดีเมื่อเป็นตัวของตัวเอง แต่พอเข้าสคริปต์กลับมีตรรกะที่เอาตัวไม่รอด ข้อหนึ่งครับอธิบายความกันอย่างนี้ การพูดในช่วงต้นและท้ายของเธอเนี่ย ดูแล้วเป็นธรรมชาติและจริงใจ ซึ่งสะท้อนถึงการไม่ยอมแพ้และต้องการสร้างกำลังใจให้กับคนในพรรคว่าจะไม่มีการทิ้งกันแม้ว่าตัวเองจะอยากแต่ไม่สามารถเป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีของพรรคได้อีกแล้วก็ตาม ประการที่สองครับ ส่วนที่เป็นสคริปต์ อาจารย์สมชัยบอกว่ามีจุดอ่อนเยอะเหลือเกินครับตัวอย่างเช่นการปรับโครงสร้างต่างๆของพรรคให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นการมีสำนักดูแลกิจการสภา ก็มีคำถามใหญ่ๆตามมาว่าไอ้ที่ขาดประชุมกันโครมโครมเหลือไม่ถึงร้อยละยี่สิบจนสภาล่มบ่อยๆแม้แต่กฎหมายที่พรรคตัวเองเสนอ ก็ยังปล่อยให้ล่มอย่างนี้จะเป็นความหวังได้หรือครับ ประการต่อมาครับข้อสาม การกล่าวอ้างว่าเป็นรัฐบาลสองปีแต่กลับทำงานอะไรไม่ได้เพราะระบบราชการไม่ตอบสนอง จากนี้ อาจารย์สมชัยบอกว่าถือว่ามีประสบการณ์แล้วนะครับถ้าเป็นรัฐบาลใหม่จะทำได้ดีสคริปต์แบบนี้หลอกเด็กยังไม่ได้เลยครับ ประการที่สี่ครับ การไม่สามารถเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามคนได้ ตรงนี้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าแล้วจะมีอะไรมาชักจูงให้คนไปเลือกพรรคเพื่อไทย ในขณะที่การเปิดตัวผู้สมัครเขตจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคน เป็นคนที่ยังเป็นบ้านใหญ่อยู่และเป็นคนที่มีชื่อเสียงน่าจะไม่เกินสามสิบคนเท่ากับที่เหลือเนี่ยต้องอาศัยกระแสพรรคซึ่งปัจจุบันนี้อ่อนแรง แล้วก็เป็นลบอยู่ ประการที่ห้าครับประการสุดท้ายอาจารย์สมชัยบอกว่าการปล่อยให้คุณสุริยะมาพูดตอนท้ายว่าเลือกตั้งคราวหน้าจะได้สสจำนวนสองร้อยบวกลบ การพูดของคุณสุริยะเนี่ยไม่ได้เป็นการสร้างความเชื่อมั่น เพราะทุกคนประเมินว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ คือตัวเลขที่เป็นไปได้ จากการมีบัญชีรายชื่อ สิบห้า คนและสสเขตไม่เกินห้าสิบห้าคน การพูดตัวเลขที่เกินจริงเนี่ยจึงเป็นเรื่องตลกมากกว่าสร้างความหวังและกำลังใจ แต่เอาละครับตอนท้ายอาจารย์สมชัยขอชมแพทองธารนะครับว่าเธอยังมีสปิริตสู้ทางการเมืองแม้ว่าปัจจุบันเนี่ย ตัวเธอไปต่อไม่ได้แล้วก็จริง แต่ยอมรับว่าหนักใจกับทีมงานนะครับที่จะหาประเด็นพูดให้คนอื่นกลับมาเชื่อมั่นหรือมันหาไม่ได้จริงๆแล้ว นี่เป็นมุมมองของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับ